มีนามีรถแล้วหรือยังนะคะกับโปรโมชั่นช่วยผ่อน สามพัน บาทยาวนานถึง หก เดือนนะคะร้าน Mikecar ไม่น้อยหน้านะคะวันนี้มาพร้อมกับรายการของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนะคะส่วนลดเพิ่มนะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะตรวจเช็ครถให้นะคะก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันนะคะแล้วก็มีในเรื่องของอบโอโซนให้ด้วยนะคะฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้เองนะคะหนึ่งปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะลูกค้าและที่สำคัญรถทุกคันในร้านนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับติ๊กและรายการซื้อราคาน้องขอร้องนะคะวันนี้ติ๊กจะพาลูกค้ามาดูรถยนต์คันนี้เลยนะคะบอกได้เลยว่าเป็นอีโคคาร์ค่ะลูกค้าคันนี้นะคะประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วยนะคะเนื่องจากคันนี้นะเขาเป็นรุ่นนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะเป็นรุ่น อี แอล นะคะคันนี้นะคะเห็นชัดๆกันแบบนี้นะคะรับส่วนลดเงินสดเพิ่มไปอีกนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะจากราคาขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะคะในโปรโมชั่นนะคะรีวิวคลิปนี้นะคะรับไปเลยราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าลูกค้าเครดิตดีเอาไปเลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะหรืออาจจะ แปดพัน ต้นๆนะคะมาดูกันนะคะนิสสันอเมร่าคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะที่เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองน่าสนใจยังไงมาดูกันค่ะ มาค่ะติ๊กจะพาดูนะคะ รอบคันของตัว Nissan Almera คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสีนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เทาแบบนี้ เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งเช่นกันค่ะลูกค้า Nissan Almera คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูกันนะคะ มีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะทำมาดีไซน์มาคล้ายๆกับตัวบูมแมลงนะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีมานะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตมีให้นะคะ รอบคันเลยนะคะ มีโครเมียมตรงกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีดำ มีโลโก้ Nissan Almera นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นรูปดีไซน์เป็นตัว V นะคะ ลูกค้า มาค่ะนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ จะเป็นยางขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ล้อแม็กนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ขนาดยางนะคะ หนึ่งเก้าห้า นะคะ ทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ คันนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ภาษีใช้ยาวๆไปเลยค่ะ จนถึงปีหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตดูเดือนนะคะ จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีหน้านะคะ รถคันนี้ผ่านการตรวจ Full Inspection เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่รถญี่ปุ่นทุกคันที่เป็นรถมือสองจะต้องผ่านระบบของ Full Inspection นะคะ นั่นถึงจะได้ในเรื่องของตัวมาตรฐานรถยนต์มือสอง คันนี้นะคะ กระจกของเขานะคะ จะเป็นแบบพับมือนะคะ กันสาดไม่มีมาให้นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดง่าย น้ำมันนะคะ เติมได้ อี ยี่สิบ นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเขาไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ ประกบด้านบนแบบนี้นะคะ ดีไซน์เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ โลโก้นิสสันนะคะ อยู่ด้านท้ายเล็กๆแบบนี้น่ารักนะคะ ท้ายนะคะ เปิดจากตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของตัวกล้องหลังมานะคะ ลูกค้า ด้านในของฝาท้ายเขานะคะ ภายในสามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะยางอะไหล่มีให้นะคะ เป็นล้อเล็กๆ จุดซ่อมแม่แรงมีให้ คันนี้มีมาครบเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็คือตัวท้ายของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะใส่ของได้เยอะนะ Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ หลายคนอาจจะมองว่ามันเล็กไปหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่ามันไม่เล็กนะคะ ตัวเครื่องมันอ่ะ หนึ่งพัน ซีซี อาจจะมองว่าเล็กก็จริง แต่ประหยัดน้ำมันนะคะ แต่คันนี้ความแรงนะคะ ไม่ได้แพ้เครื่อง พันห้าร้อย เลยนะคะ คันนี้มันเป็นตัวเครื่องเทอร์โบนะ รูปทรงนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นมันโหลนๆนะคะ ดูไม่มีอะไรเนาะ เนื่องจากตัวนี้มันจะไม่มีเสาอากาศนะคะ ตัวเสาอากาศเขาจะฝังอยู่ที่กระจกด้านหลังแบบนี้นะคะ อยู่ตัวเสาอากาศจะฝังอยู่ที่กระจกด้านหลังแล้วนะคะ คันนี้กระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้นะคะ รอบคันเลยนะสำหรับตัวสเกิร์ตของเขานะคะ ลูกค้า โอเค ด้านหลังนะคะ ดูรวมๆแล้วน่าจะไม่มีอะไรมากทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านหน้านะคะอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความยาวของตัวรถนะคะคันนี้ยาวถึง สี่ เมตรเลยนะลูกค้านะคะทำให้แบบรถดูหรูเพิ่มความหรูเข้าไป เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะคะ ที่ลูกค้าดูภายนอกนะคะ สวยขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีนึงนะคะ เป็นยังไงนะคะ น่าสนใจไหมไปดูกันค่ะ
มาค่ะนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะ ภายในเป็นยังไง อย่าลืมนะคะลูกค้าคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นตัว อี แอล นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล นะคะ กุญแจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะสำหรับตัวกุญแจเขานะคะ ใช้งานง่ายๆ เริ่มต้นกันที่สตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ Start Engine นะคะ เป็นปุ่ม Push Start แบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่เลยนะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของเราเลยนะคะ ก็คือตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยของเขาอ่ะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัว multifunction ก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ นี่เลยสามารถพูดได้นะคะ เวลาโทรเข้าโทรออกอะไรพวกนี้ รับจากโทรอ่าพวงมาลัยได้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้นะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เรียบๆแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่ามาพร้อมกับความหรูนะคะ ลูกค้าเป็นเรือนไมล์แบบเรียบๆนะคะ มีหน้าจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งตัวดิจิตอลนะคะ ก็จะบอกในเรื่องของตัวเกจ์น้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะ มีปริมาณเท่าไหร่ สามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ แล้วก็บอกในส่วนของตัวระบบเกียร์นะคะ มีบอกในส่วนของตัวระบบเกียร์ด้วยนะคะ ความเร็วนะคะ สามารถวิ่งได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ สองร้อยยี่สิบ กิโลต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วคอนโซลด้านหน้ามาเรามาดูกันต่อที่คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมาในสไตล์แบบเรียบๆนะคะ สามารถที่จะวางพระได้หรือว่าอ่าเอาจริงๆคือวางพระวางกล้องอะไรพวกนี้อ่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะด้านหน้าอย่าอย่าเอาอะไรมาวางเยอะ เพราะว่ามันจะบังในเรื่องของเวลาเราขับรถนะคะ มันจะบังทำเลการมองอะไรพวกนี้ที่ไม่ไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แอร์นะคะ มาถึงตัวแอร์นี่แอร์ของเขานะคะ ช่องแอร์ตรงกลางนะคะ จะเป็นช่องแอร์แบบอ่าสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะนี่ประมาณนี้นะคะไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นแอร์แบบทรงกลม นะคะ เป็นแอร์แบบทรงกลมนะคะ สามารถปรับหมุนได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็มีฝาครอบนะคะ เป็น เป็นคล้ายๆกับตัวโครเมียมครอบไว้นะคะ เพิ่มดีไซน์ให้มันดูสวยงามมากขึ้นเนาะ มา มีอะไรต่ออีกนะคะ ถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้านะคะ ลำโพงนะคะ มีลำโพงเล็กๆข้างบนด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ลำโพงก็จะมีที่ประตูอีกทั้งสี่ด้านเลยนะ ก็จะมีที่ประตูอีกทั้งสี่ด้านเลยสำหรับตัวลำโพงของเขานะคะ เราลงมาต่อกันที่เครื่องเล่นนะคะ ลูกค้า เครื่องเสียงของเขานะคะ สามารถที่จะเล่นในเรื่องของมีเดียนะคะ เรดิโอได้นะคะ ปรับโหมดกลางวันกลางคืนได้นะคะ คันนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เสียงนะคะ เสียงได้นะคะ เปิดปิดง่ายนะคะ เมนูต่างๆนะคะ เลือกจากตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบนี่นะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ลูกค้าสามารถปรับหมุนได้นะคะ กด เอ ซี นะคะ มีไล่ฝ้าข้างหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกอากาศข้างนอกข้างในเนาะ นี่ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะคะ ความเย็นปรับเลือกได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลงมาข้างล่างจะมีในส่วนของหัวจ่ายไฟนะคะ สามารถที่จะซื้อ อ่า หัวแปลงไฟฟ้านะคะ มาเสียบได้นะ แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ มี Shift Lock ด้วยนะคะ ใช้งานง่าย Shift Lock เวลาที่เราดับเครื่องนะคะ หรือว่าเราจอดขวางสามารถที่จะใช้ Shift Lock แล้วเข้าเกียร์ได้นะคะ ระบบเกียร์นะคะ ตรงหัวเกียร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตง่ายๆ จะมีลวดลายคล้ายๆกับเป็นลายเคปลาร์นะคะ ติดเพิ่มมาด้วยนะคะ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบดึงตรงนะคะ ใช้งานง่ายไหนลองดูซิ นี่นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ถอยนะคะ N นะคะ นี่ มันจะขึ้นโชว์ที่ตัวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะคะ มันจะบอกว่าเราอยู่ในระบบเกียร์แบบไหนนะคะ R นะคะ อ่ะ P นะคะ จอดไว้เหมือนเดิมนะคะ การดีไซน์ตรงนี้นะคะ ทำเป็นช่องขึ้นมาเป็นกล่องขึ้นมานะคะ เพิ่มความหรูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นเนาะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างเล็กๆแบบนี้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มีที่วางแก้วน้ำหรือใส่ขวดน้ำให้นะคะ ตรงกลางสามารถใส่ได้นะคะ หรือว่าจะวางนี้ได้เลยนะคะ นี่ หรือจะวางโทรศัพท์นะคะ ก็ได้เช่นกัน ต่อมานะคะ เบรกนะคะ จะเป็นเบรกมือเวลากดนะคะ ให้กดลงง่ายๆนะคะ แล้วก็มีวิธีแนะนำเบรกมือมาบอกนะคะ เวลาเรายกเบรกมือนะคะ เชื่อแหละว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าต้องกดตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นนะ แต่เอาจริงๆ เวลาใช้ อ่า วิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเอาลงแบบนี้เลยนะ เวลาจะยกขึ้นนะคะกำแล้วก็ยกฟังเสียง มันจะมีเสียงแคกนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวเฟืองอ่ะมันลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อ่ะก็คือเป็นการใช้งานที่ถูกต้อง เวลาที่จะกดลงนะคะ เอาเบรกมือลงก็แค่กดปุ่มตัวนี้นะคะ แล้วก็ยกลง ถ้ากดปุ่มแล้วมันยกลงไม่ได้ ให้กดปุ่มแล้วดึงขึ้นนิดนึงนะ กระตุกขึ้นนิดนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆปล่อยลงมันจะลงของมันเอง นี่นะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ นี่ เวลาเราดึง นี่แค่นี้เองนะคะ ใช้งานง่ายๆของตัวเบรกมือเนาะ มาต่อกันนะคะ นี่มีที่พักแขนให้ด้วยนะ ในส่วนของที่พักแขนนะคะ คันนี้มีที่เสียบนะคะ ยู เอส บี นะคะ สามารถชาร์จไฟชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้นะคะ กล่องเล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นกล่องอเนกประสงค์เล็กๆตัวนี้สามารถที่จะใส่ของกระจุกกระจิกหรือว่าเวลาเราชาร์จแบตนะคะ เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ข้างในก็ได้เช่นกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดของเขา ตัวนี้นุ่มมากนะลูกค้าสังเกตดูแบบเวลาเราเอามือกดลงอย่างเงี้ยเห็นไหมมันบุ๋มตามนิ้วเลยนะ มันนุ่มนะคะ มันเป็นคล้ายๆกับตัวหนังนะหุ้มมา เบาะนะคะ ตัวเบาะของเขาอ่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าคันนี้ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตรงขอบด้านบนอ่ะก็จะเป็นใส่สีเทามานะคะ เพิ่มความหรูนะคะ ไม่ให้มันดูดำสนิทอะไรพวกนี้นะคะ เบาะสามารถที่จะปรับได้นะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ สามารถที่จะปรับยกขึ้นยกลงได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะคะ จะเป็นที่เปิดไฟ แล้วก็มีในเรื่องของปุ่มการลื่นไถลมาด้วยนะคะ คันนี้ปุ่มการลื่นไถลนะคะ แนะนำเลยนะว่าทางที่ดีคือเราควรจะกดไว้ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าอย่างเวลาเราใช้งานอะบางทีเจอช่วงฝนตกนะคะ ถนนลื่นอะไรพวกนี้ ในเรื่องของระบบตัวนี้มันจะช่วยพยุงในเรื่องของตัวล้อเราได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นระบบอ่ากันชนท้ายอะไรพวกนี้หรือเปล่าอาจจะมีเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ดังขึ้นมานะคะ เวลาเราไปใกล้ๆกับคันข้างหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี auto off ด้วยนะคะ auto off นะคะ ก็คือเป็นระบบคล้ายๆกับอ่า i-stop อะไรประมาณนี้เนาะถ้าอยู่ในตัว Mazda นะ แต่ถ้าอยู่ในในส่วนของตัวพวก Nissan หรือว่า Mitsu นะคะ ก็จะเป็นระบบ Auto Off นะคะ ซึ่งระบบตัวนี้ใช้งานยังไงนะคะ ก็คือจะเป็นเวลาที่ถ้าเรากดตัวนี้ไว้นะ ถ้าเราเปิดใช้งานนะคะ เวลาเราจอดรถติดไฟแดงนะคะ เครื่องรถอ่ะมันจะดับอัตโนมัตินะคะ เครื่องรถมันจะดับอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องดับเครื่องนะคะ แต่เวลาที่เราจะมันไฟเขียวแล้วเราจะเดินออกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เพียงแค่เราถอนเบรกขึ้นมานะคะ แล้วก็แตะคันเร่งนะคะ มันก็จะสตาร์ทเครื่องของมันอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ ฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดที่ใต้เข่านะคะ อยู่ทางด้าน ขวามือนะคะ อยู่ใต้เข่าของคนขับนะคะ ฝาถังน้ำมันกับฝากระโปรงนะคะ ใช้งานง่ายๆ วันนี้ก็พาดูวิธีการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยเนาะ ภายในนะคะ เบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้ คันนี้ก็จะมีไอ้ตัวนี้มาด้วยนะ นี่ อันนี้จะเป็นม่านบังแดดนะคะ ตัวม่านบังแดดของเขาอ่ะมีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ อุ๊ย ทำไมอันนี้แบบทำมาน่ารักมากนะคะ มันเป็นสีดำนะลูกค้า เป็นสีดำแล้วก็เป็นพลาสติกสีขาวขุ่นนะ เอ่อ ตัวไฟข้างหน้าที่ครอบก็จะเป็นแบบขาวขุ่นเนาะ เวลาไฟส่องนะคะ ก็จะเป็นสีออกมาประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ฝั่งทางผู้โดยสารนะคะ ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเค ด้านหน้าก็น่าจะพอสมควรแล้วนะคะสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเราลองไปดูกันที่ด้านหลังอีกทีนึง ไปกันเลย มาค่ะสำหรับในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่นั่งข้างหลังนะคะ จะนั่งสะดวกสบายไหมนะคะ บอกได้เลยว่านั่งได้สบายมากนะคะ ลูกค้า เข่านะคะ เข่ากับเบาะด้านหน้ายังแบบเหลือๆนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลวดลายของเบาะเขานะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าประมาณนี้มีลวดลายนะคะ ดีไซน์มาให้ดูสวยงามมากขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบบดำเรียบทั้งคันอะไรนะคะ นี่แล้วก็มี นอกจากนั้นแล้วนะคะเบาะนะคะ สามารถที่จะใส่เบาะเด็กได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ใส่เบาะเด็กได้นะคะสองตัวก็คือสามารถที่จะใส่คาร์ซีทได้มีสายร้อยอะไรพวกนี้นะคะ เข็มขัดนิรภัยใช้งานได้ปกตินะคะ ดีอะข้างหลังก็อย่างที่บอกนะว่า มันเป็นใครจะไปรู้ว่า Nissan Almera จะทำรถให้ออกมาแล้วแบบดูหรูดูสปอร์ตมากขึ้นนะ ข้างหลังของเขานะคะ นั่งได้สะดวกสบายภายในตัวรถโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ถือว่าคับแคบจนเกินไปนะคะ นี่มีที่ใส่ของด้วยนะลูกค้าด้านหลังเบาะฝั่ง อ่าผู้โดยสารด้านหน้านะ ด้านหลังเบาะของเขาอ่ะมี อ่า ที่ใส่เอกสาร ตัวนี้นะคะมี ที่ใส่เสียบชาร์จแบตได้นะคะ ยู เอส บี เอามาเสียบชาร์จแบตได้เนาะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะ control ปรับกระจกขึ้นลงได้เองนะคะ ข้างประตูสามารถใส่ขวดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีลำโพงให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีที่จับนะคะ มีที่จับให้ทั้งสามด้านเลยนะ ของผู้โดยสารมีให้ทั้งสามด้าน แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถเปิดไฟได้นะ ในห้องผู้โดยสารสามารถเปิดไฟได้นะคะ ลูกค้า โดยรวมๆแล้วข้างหลังนะคะ ถือว่า โอเคมาก รถคันนี้เหมาะมากนะคะ ลูกค้ากับการนำไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ในกิจวัตรประจำวันนะคะ หรือว่าเอาไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมนะคะ ใครที่มองหารถไปขับบนขับแก๊ปนะคะ อยากได้รถดีๆ เอาไปวิ่งรับส่งลูกค้าให้ลูกค้าได้นั่งแบบสะดวกสบายแบบนี้ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ อี แอล คันนี้ยังรอคุณอยู่นะคะ ใครอยากได้เข้ามาดูกันค่ะ มาต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าเนาะ ไปกันค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ว่าเครื่องของคันนี้นะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะยังน่าสนใจอยู่ไหมนะคะ นี่เลยเปิดนะคะล้วงมือมาที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยกขึ้นเปิดง่ายนะคะ จุดเปิดยังแข็งแรงอยู่นะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นที่ตัวค้ำนะคะ นี่เลยค้ำลงมาแล้วนะคะ เราเห็นนะคะ เบื้องต้นเนาะก็สภาพโดยรวมนะคะ ที่มองมองกันอยู่นะคะ ติ๊กยังมองว่ามันโอเคมากนะ เรามาเริ่มดูกันที่ฝากระโปรงนะคะคันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าดูเลยนะนัดนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ทุกอย่างจุดสปอตนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยสวยๆงามๆเลยคลิปทุกตัวนะคะ เดิมๆมอกนะคะ มีมาด้วยนะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตั้งแต่ฝากระโปรงข้างบนแล้วนะคะ อยู่เดิมๆเลยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ลงมาดูกันที่ข้างล่างต่อนะคะ ลูกค้า ในสภาพเดิมๆนะคะ แบตเตอรี่จะมีการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ หรือว่าการตรวจเช็คให้ก่อนนะคะ เบื้องต้นถ้าใช้งานได้ไม่เกิน หก เดือนนะคะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะคลิปต่างๆนะคะ นัดต่างๆ อยู่ในจุดเดิมๆ วันลูกค้ารับรถนะคะ เราจะเช็คให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ที่น้ำที่ฉีดน้ำฝนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เติมให้เต็มนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เลยนะคะ มีการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะว่าสภาพเบื้องต้นของตัวเครื่องยนต์นะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าซึ่งรถคันนี้นะคะ ให้ดูขนาดนี้แล้วเนาะไม่มีการตัดต่อหรือว่าการแมปเครื่องแมปอะไรมาต่างๆ มาแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากดูตัวจริง ๆนะคะ เข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ สามารถมาดูมาส่องกันได้นะคะ พาช่างผู้เชี่ยวชาญมาด้วยก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ ก็สำหรับการดูภายในตัวห้องเครื่องนะคะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าใครอยากดูเพิ่มเติมเข้ามาดูกันที่ร้านได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถยนต์คันนี้นะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ เป็นรุ่น อี แอล นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มมากจริงๆนะคะ มีนามีรถแล้วหรือยังนะคะ ร้านไมค์คาร์ของเรานะคะ ช่วยผ่อน สามพัน บาทยาวนานถึง หก เดือนค่ะนะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ รับไปเลยส่วนลดจัดหนักจัดเต็มอย่างที่บอกนะคะ ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ จากราคาขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ไมค์คาร์นำมาขายให้เพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถที่จะทักแชทกันเข้ามาได้นะคะ หรือนะคะจะติดตามนะคะในคลิปรีวิวนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะเป็นช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram นะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของร้านไมค์คาร์ของเรานะคะ หรือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่ แอท เอ็ม ซี เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้า
เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ คอยตอบข้อมูลให้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาพบเจอกันได้นะคะ ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ก็ได้เช่นกันนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ หน้าร้านของเรานะคะ อยู่บนถนนสุขุมวิทพัทยา แปดสิบห้า นะคะ อยากได้รถดีๆ รถสวยๆแบบนี้นะคะ มาพบเจอกันค่ะนะคะ วันนี้ติ๊กและรายการซื้อราคาน้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ตัวพ่อพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้องไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา